คนอีสานครับ
สวัสดีครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศหน้าประตูทางเข้านะคะแต่ว่าพี่น้องก็มาเรื่อยเพราะว่า
ปาดนานๆมาบางปูเนาะ เออสุดยอดเลย
บางคนเพิ่งเลิกงานนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะพี่น้องเนาะ
สามทุ่มเครื่องไปน้องกันหลายกำลังใจคนโสดอยู่ท่านไหนครับคนโสด
อันนี้เป็นเวลาสามทุ่มสามทุ่มนี่คือบางคนกำลังเลิกโอนะคะ
คนบ่มีแฟนเด้
นี่มาอีกแล้วนี่กำลัง
คนไม่มีคู่อยู่
คือพี่น้องเพิ่นก็ทยอยกันมาเรื่อยๆขึ้นลังกันมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง
คนบ่มีผัวเด้
นี่
คนอยากได้ผัวเพื่อนเด้
ทยอยมาซื้อ ทยอยมาซื้อบัตรนะคะ เข้างานกันเรื่อยๆ
เมียเขาเมียเขา
อ่านี่โอ้พี่น้องคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาดูสาวน้อยวันนี้นี่แก่งสาวสวย <laughs> เข้างานแล้วยังนี่เข้างานไปแล้วใช่ไหม
มักเมียเขา คันเว้ากะยานเขาได้ยิน
อันนี้บรรยากาศค่ะ ทางเข้านะคะ ที่ติดถนนใหญ่นะพี่น้องเนาะนี่ เพิ่นก็มากันเรื่อยๆนะคะ
ยาวไปครับพี่น้องครับ ลงหา ดาวเพิ่งหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจจนเมา
ป้าดเพิ่นก็
อยากลอยตัว
<laughs>
คือสิบอ ผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขา
นะคะพี่น้องคะ
จนสั่น
ฝั่งโน้นก็มีนะคะแต่ว่า
สายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่ามันสวยย่านถือลูก
เดี๋ยวพาพี่น้องย้ายให้เบิ่งก่อนฝั่งทางโน้น
เป็นผัวบ่อยากให้สัวคือที่ตั้งไว้
เขาทำอะไรกัน
หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในกฎหมายบางอ่อนบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่เป็นดอกดา อารมณ์มากเมีย ขันเบา ก็ต้องเกิน กอดความเหงา บัดยามที่พา ฉันไปในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ๆอยากปีนต้นเร็ว ถ้าหากวันใดผัวจะเปลี่ยนใจ บอกข้ามการดาให้ฉันเห็นคนที่นอกสายตา อาสา เบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเห็นสา น้องเป็นแม่ห้างไป
อันนี้ บรรยากาศด้านนอกนะคะ แต่ว่าด้านในตอนนี้ก็จะล้นมิกเสียงแล้วนะ แต่ว่าบางคนเพิ่นเลิกงานสามทุ่มเลยพี่น้องบางคนเฮ็ดโอนะคะกะเพิ่นกะคือมากันเรื่อยๆมากันเรื่อยๆ อ่ามื้อนี้อาญาคือเก่าค่ะมื้อนี้พี่น้อง ข้างในนี่จะล้นแล้วนะคะ เก้าอี้คือเก้าอี้พันห้าตัวนี้หมดแล้วนะคะ ได้มาเพิ่มแล้วนะ เออ ไผพระเดมาฝากฝากด้วยพี่น้องเด้อ
บักเมียเขา ข้าเจ้าก็อยากเขาได้
จ้า ต้องเกินกินขอดความเหงามันยามคิดฮอด
ไปในใจ ยามเป็นกับตัวยามต้องไปลง
เด็กอ่านี่บัตรร้อยแปดสิบบาทเด็กแปดสิบบาทนะคะ
ยันปีนต้นเงี้ยว ว่าชู่ที่จะห่างวันใดผู้เจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกันดาให้ฉันเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากอาสา บังแง ลูกเต้า ซอยเจ้าเห็นสางน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม่เจ้าคือมีผัว แม่เจ้าเป็นแม่ห้างอายก็สิฮับเอา
อ้ายก็สิฮับเอา พี่น้องสิโหลดมิกเสียงแล้วค่ะ ช่วยด้วย
อายุอะไรไม่เป็นสาวสองหน้าตาหน้าตาคนนี้แต่มีเสน่ห์เล่นล้อออกเดินเดินเราคนปล่อยให้น้องมาได้เลยครับ จากกันเลยจ้าจิตใจออกไหนและรู้หัววันเป็นไปหลายหลายล้านดาวไปละพันพวกพันล้านแม่ห้างมหาเสน่ห์ว่าสาวสาวต้องเรียนทอง
แม่ห้างจังจังจังว่าสาว
ชูที่โอ้น้องไอ้คือต่อจอยังสาวแม่ห่างคนงามจำแพ้เคยเคยมีแฟนตามบทสมดานคือแล้วนางเอ้ยเคยแปลวเคยควันกับพ่อมาเป็นตาตาตาหายห่างจะไม่ก็ว่าฟังได้น้อง ไอ้บักเสยแม่ห่างคนไทย สบายใจบ่เพิ่งมาไกลที่ไหนคุกไหนคุย ว่าสวยจะต้องมาดูเลยน้องเยอะแยะที่เป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทบประสบการณ์ที่ผมมาพอต้องมีน้องเลยนิยม
นิยมนิยม
จากแม่ยกจากโลกจากจอนคงสร้าง
อันนี้เป็นช่วงบอสโซนะคะ
เป็นเวลาแสดงแววตาถึงมีราชีพันมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
ว่าชูที่ขับเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางในดาวมีดีมีเด้อสมปากกานักมีคือสิ่งจริงที่ต้องการว่าเฮ้ยทุกจอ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 ทุกจอทุกจอทุกจอจอจอทุกจอแล้วพวกกันสายว่าไงจ้า บนแอวจะได้แน่บนแอวแล้วทุกจอทุกจอทุกจอจอจอทุกจอทุกจอทุกจอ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 ทุกจอทุกจอดวงใจมาไล่คนกระตามปากมันบอกพัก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 อัพสามมันต่อห่างจังกันพอได้น้องพี่ อยากพวกชีวี กับแม่ห่าง อย่าไป จากแม่ยุจากลองจากจ คู่สร้างสมแม่ห้างเป็นสมบัติเป็นยังไงล่ะแสดงแก้วตาถึงมีรอยที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยัง
ถ้าเปิดที่รู้ว่าสาวแม่ห้างนางนี่ดาวไม่ดีนี่เด้อสมประการนางนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอลำโพงทางขวาเร็วจอจอจอเอาจอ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 บังแอวเนี่ยบังแอวเนี่ย เอ้าจอถูกจอถูกจอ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 พี่บอลจอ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  ถูกจอ โดนไงมาไล่คนก็ตามสางมันบ่พังจะสางมันบ่ห่างชนใครพอได้น้องพี่ อย่าควงชีวิต กับแม่ตามทะเล สวดสวดครับ
อยู่ใสอยู่ใส
ขอบคุณพี่น้อง คนอีสานอยู่ใส่กระมวลมหันเป็นว่ายายแหลม
แมว
มันคือยายแหลมเนี่ยบางยายแหลมมีฐานบังไฟมีบังไฟเหมือนในม้วนมหันยายแหลมอ่ะ
<laughs> เอามากไผมากมันเนาะ
วันนี้ขอบคุณไปยังนะครับป๋าบอลผ้าจวดแล้วก็ท่านในหัวป๋าตะวันด้วยนะครับ ตลาดนั้นเพื่อชุมชน นะครับเฮียโดยเฮียตะวันเอาพี่น้องครับศิลปินเก่าไปไม่มากเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติครับ แต่ว่าวันนี้สาวน้อยแพงครับนางเอกไหมนางเอกไม่ซื้อหยังครับ นางเอกไม่ซื้อหยังก่อน ส่งให้บนเวทีพบกับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง
โอเคพี่น้องคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเด้อ